รวมทั้งสามศาสนานะฮะไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ฮินดูนะครับ แล้วภาคบ่ายเราจะไปจบที่ถ้ำเชนนะครับ ซึ่งว่าเอ่อเป็นถ้ำนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นวิหารนะครับ เป็นสิ่งปลูกสร้างที่แกะสลักออกจาก เอ่อหินก้อนเดียวนะครับ แล้วก็เป็นวิหารสองชั้นด้วยนะครับ แล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่งดงามนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะครับ แล้วก็คือคือคือไอไอไอที่มันแปลกเนี่ยนะครับ ก็คือเวลาเราไปเห็นเอ่อ นครวัดเราไปเห็นทัชมาฮาลคือเป็นการแกะหินจากข้างนอกนะฮะและเอาไปตั้งให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะครับ แต่วันนี้เราจะพาท่านไปดูการแกะภูเขานะครับ แล้วก็เป็นวิหารนะครับ เป็นอาคารเป็นสถาปัตยกรรมจากหินก้อนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ที่ได้เป็นมรดกโลกนะครับ ของอินเดียนะครับที่แรก ๆ เลยตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม เอโลราไปดูครับ
เอลโลร่าครับ เป็นถ้ำที่มีความสดสวยงดงาม แล้วก็ เรียกได้ว่า เป็นประติมากรรมสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ทางไกด์บอกว่ารวมทั้งสามศาสนาด้วยกันที่อยู่ในนี่นะครับ เป็นการเจาะภูเขาหินนะครับ ทั้งทั้งลูกเลย นะครับ เป็นการเจาะภูเขาหินทั้งลูกให้เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ไม่ได้เจาะ ตรงๆนะครับ ไม่ได้เจาะตรงๆเข้าไปเขาเจาะลงมาอย่างนี้นะครับ เจาะลงมานะครับ อันนี้ไกด์บอกนะครับ เนี่ย มี เทวสถานมีเทวรูปมีพระพุทธรูปต่างๆเกิดขึ้นในถ้ำแห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่สำคัญแล้วก็เป็นมรดกโลกแห่งแรกๆของอินเดียนะครับ โดยองค์การยูเนสโก นะครับรองรับว่าสถานที่ตรงนี้อลังการแล้วก็มีความยิ่งใหญ่มากๆครับท่านผู้ชมครับ
สังฆัง ชรณัง กัจฉามิ สาธุ สาธุ สาธุ
ก็คือเหมือนการหมุนของโลกเนี้ยโลกโลกของเราถึงเกิดขึ้นอยู่ได้เป็นมีอยู่นะเพราะว่าเขาเชื่อว่าเป็นเป็นเพราะพระศิวะท่านท่านเต้นนะครับถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านเต้นจังหวะหมอลำปุ๊บโลกจะระส่ำระสาย นะฮะก็จะต้องเต้นจังหวะแบบพอดีนะฮะจังหวะแบบพอดีนะครับจะเป็นโลกเราจะเป็น ผมท่องมาเป็นสิบนาที ปุ้งที่เดียวครับที่ผมท่องไปเบิร์ดเลย คำที่สามสิบสี่ครับสุดท้าย สิบสี่นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะครับ ซึ่ง เป็นถ้ำสามศาสนะครับเตรียมหมดแล้วเดี๋ยว ในส่วนของรายละเอียดเราไปตามกันนะครับ